กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็ช่วงเที่ยงพี่น้อง บ่าวหมีหังก็มาฮอดเนาะมื้อนี้ มาเบิ่งกันอยู่เถียงไฮ่เถียงนาว่าพวกนางเฮ็ดอิหยังกัน สวัสดีเจ๊
นางเอ้อ
อ้าว
สวยแล้วก็รวยมาก มีแม่มีโลกโดบีบีตุ๊กตาบราย นี่ไงเห็ดปวก
พี่น้อง
เห็ดปวกง่ายออกแล้ว
เบิ่งดูเจ๊ ดอกในมือนะ
เห็ดปวกปีจะดอกใหญ่ ซ้ำของพาลัง
อ้าว <laughs> อันนั้นบ่แม่นเห็ดละเจ๊ พี่น้องเนาะ เห็ดปวกออกแล้ว ตอนนี้ก็ฟ้าฮ้องหึมหึม แต่ว่าฝนบ่ตก
พี่น้องมาขูดเห็ดปวกนำกัน จะมาล้างเห็ดปวกนำกัน มากินแกงเห็ดปวกด้วยจ้า ทางใดบ่ทันได้กินนะ มาเด้อ มาเด้อ หรือว่าจะให้นางกินเพื่อจ้า อยู่เถียงไฮ่เถียงนาพาสุขจ้า
สบายดีป้าลุง
พากันเฮ็ดหยัง
หมู่พวกสบายดี แต่เฮิงมันก็บ่สบายดี มาล้างเห็ดปวก
พี่น้อง บ่มีมามื้อนี้ บ่มี มีของฝากมาให้เจ๊อำมาลา พี่น้องได้ยินนางบอกว่าอยากกินแกงเห็ดปวกตั้งแต่เมื่อวานเขาเจ้าไปหาเนาะ
เฮาก็มาเห็ดปวก
สังเกตเบิ่งพี่น้อง มีแต่ดอกจุ่มมีใหญ่
แต่ว่าทางบ้านนางทันได้ออกนะพี่น้อง
บ้านนางนะมันแห้งแล้ง เบิ่งแน่นี่ โอ้ย ตะปุตะปิ เป็นตะงาม เป็นตะแพง
มันอยู่ในดินทราย
เออ มันอยู่ในดินทราย มันเลยดอกงาม บ้านบ่มีแห้งแล้งพี่น้อง ฝนบ่ตกจักเทื่อ ฮ้องอยู่หึมๆ หาบ่มีฝน
แม่น
เลยบ่ทันได้ออก ยามมันออกก็หลายพอปานกันเลยเนาะเจ๊ อันนี้บ้านเขาเจ้ามันออกหลาย เขาเจ้าหาขายมื้อละ 5 โล 6 โลเนาะ บ่มีก็เลยซื้อมามื้อนี้เนาะ อันนี้บ่แม่นหาเอง ซื้อมา ซื้อกะสำหรับบ้านเฮาก็แพงพอสมควรเนาะเจ๊
แม่น
ยามมันออกหลายๆ โลละ 100 ยังบ่มีผู้ซื้อเลย
จักหน่อยก็ได้กินแหละพี่น้อง ทางบ้านเฮานี่ก็ได้
รอให้ฝนตก
ทางบ้านเฮาออก ทางบ้านเขาก็สิบอกแล้วบัดนี้ พอมันออกแล้วเลย
อันนี้สิเป็นเห็ดปวกหัวเปียพี่น้อง มันก็สิดอกใหญ่แน่
เห็ดปวกปี
เนาะ ถ้าว่าเห็ดปวกช่วงเกี่ยวข้าวมันสิดอกน้อยๆ ดอก เคย
มาเด้อจ้า ไอ้ต้า ไอ้บอม พี่นี่มากินแกงเห็ดปวกนำกันและอีกหลายๆ คนเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กินนะ ทุยทั้ง
มาเด้อ
สดๆ ใหม่ๆ เด้อนี่เด้ ยังอุ้ยรวยอยู่
เอิ้นเจ้ารวยแน่ชู
ยายรวยมาเด้อ ยายรวย
กินหยังก็เอิ้นกู กินหยังก็บ่เอิ้นกู เอิ้นแน่ทำ
พี่น้อง ฮู้บ่ บ่มีซื้อมากิโลละเท่าใดเนาะ สำหรับบ้านเฮาถือว่าแพง แต่ว่าสำหรับกรุงเทพฯ หรือว่าที่ประเทศไทยแล้วบ่แพงดอก กิโลละ 200 บาท เห็ดปวกดอกจุ่มๆ ดอกใหญ่ๆ อย่างเสีย กิโลละ 200 บาท ถ้าลงไปขายกรุงเทพฯ นี่ 600-700 พุ้นเด้เจ๊
แต่รวยนะพี่น้องหาขายเด้
เอาไปฮอดเมืองนอกแม่นราคาเป็นพันแม่นบ่
แม่นพี่น้อง เจ๊พอร่ากำลังจะมาหานางจ้า
บ้านเจ๊
ได้กินเห็ดปวกบ่วะ คันบ่ได้กินเสียไปให้ นางก็บอกว่ายังบ่ได้กิน ก็คงบ่ได้กินอะลี
บ้านเจ๊พอล่าก็ออกแล้ว เห็นแต่นางโพสต์ลงเก็บเห็ดเนาะ นางถ่ายคลิปเก็บเห็ดปวกเห็ดสารพัดเห็ดบ้านเพิ่นน่ะก็ออกเรียบร้อยแล้ว แต่อันนี้ก็บ่มีสั่งมาเนาะ จังได้เห็นเจ๊อยากได้กินนะนะ
แต่ล้างๆ เด็กๆ จะได้แกงสู่กิน
เนาะ
พี่น้องเด็กน้อยสองคนอย่าเฮ็ดเก่งเด้อ นี่ยามมันออกนี่ โอ้ยอยากเบิด
นี่ คู่แฝดนี่หากินเก่งพี่น้อง ยอมรับ พ่อแม่ยังบ่เท่าเลย พ่อแม่บ่ค่อยไปหาดอก ยามเห็ดปวกออกหรือว่ายามขุดกบขุดเขียดเขาสิไปหาเองเขา แต่ว่าไปหานะบ่ทันเขาดอกเนาะเจ้
เขาไว้
เขาน่ะได้เป็นกระต่า และเขาฮู้จักหม่องออกพร้อมพี่น้องเนาะ เห็ดปวกนี่ถ้าไปหานี่ถ้าบ่ฮู้จักหม่องมันนี่สิบ่ฮู้เลย
แกงแซ่บๆ ใส่ใบผักติ้ว ผักอีตู่พร้อมจ้า
แกงเห็ดใส่ผักอีตู่แล้วก็ผักติ้วอ่อน ยอดติ้วอ่อนเนาะ แซ่บๆ บ้านเฮาเห็ดออกแล้ว เห็ดละโงกเขาเจ้าว่าออกหลายคือกันหม่องอื่นนะ ว่าเขาขายอยู่ตลาดกิโลละ 40 พันเจ้ บ่ฮอด 200 ซ้ำ
บ่ฮอด บ่ฮอด 100 กว่าบาท
100 กว่าบาท 150 บ่ 30 40 เอ้ย บ่ฮอด 150 140 บาทเนาะ 140 บาท
อยู่กรุงเทพฯก็สิแพงแล้วเนาะ ตามตลาดตะลี
บ่อยากเว้าถึงดอก ต่ำสุดน่ะคือ 300 400 ขึ้นไป เอา ยายลีบ่แม่นไปปากซ่องจริงเมื่อกี้ ยายลีสิไปซื้อเห็ด เพิ่นว่าอยู่ในเมืองน่ะเห็ดหลาย เขาขายกิโลละ 140 บาท เห็ดปวกเห็ดละโงก แต่บ่มีสั่งมาน่ะ 200 พี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าถูกหรือแพง แต่บ้านเฮาก็ถือว่าแพงพอสมควร
นางอยากกินมาโดนแล้วพี่น้อง นางบ่กล้าซื้อกินจ้า เพราะว่ายามมันออกนะ นางคิดสิยามมันออกนะมันหลายโพด นางเลยบ่กล้าซื้อกิน นางคิดว่า
บัดยามมันออกนะ โอ้ย เอามาก็จักสิเฮ็ดหยังกินเนาะเจ๊
นางคิดว่าอีกสักวันหนึ่งนางคงได้กินนั่นแหละ
ฮอดเวลามันก็ได้กินอยู่ดี
แม่น เพราะฉะนั้นนางจะไม่ซื้อค่ะ อดเอา
ปีที่แล้วนางเก็บมาเป็นหาบพุ้น
แม่น
ยามมันออกหลายๆ อะ เห็ดปวก
พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ จุ่มๆ นี่นะ นี่จุ่มๆ บ่แม่นขามันอย่างเดียว นี่มันจุ่มมัน
ดอกมันน้อยๆ เนาะ ขาใหญ่เนาะ ขามันมีแต่ขาใหญ่
ๆ มาเด้อ มาเด้อ ไผอยากมาหานางยามนี่เด้อ
แม่น
ยามเห็ดออกมาน่ะ มายามเห็ดออก ยามไฮ่ยามนาสิเขียวหูเขียวตา มายามแลงนี่ก็แห้งกุ้นกุ้นอยู่
อันบ้านเฮาเอิ้นว่าเห็ดปวก เพราะว่ามันเกิดตามโพนปวก และมันเกิดจากเชื้อปวกนะพี่น้อง
แม่น เห็ดโคนนั่นเอง
ไทยเพิ่นเอาเอิ้นว่าเห็ดโคน
ผู้ไทยนะเขาเอิ้นว่าเห็ดตาบ เห็ดตาบ เห็ดตาบ เห็ดตาบ
แล้วก็แช่น้ำไว้สักพักเจ๊ เดี๋ยวให้ขี้ดินเปื่อยมันจั่งล้างออกง่าย
ใส่เกลือพร้อม
หาบ่แม่นเห็ดเขาเก็บมาจากป่าช้าบ่เจ๊ คือดอกใหญ่แท้ เออ
สร้าง
มันมีปุ๋ยเด้
แห้งแซ่บ
มีแคลเซียมบ่เจ๊
แคลเซียม
และก็ธาตุเหล็ก <laughs> เมื่อวานเนี่ยเขาเจ้าบอกว่าไปหาขุดแมงขนุนก็แล่นป่าเด็กน้อย
ไปป่าเฉย
อ่ะ เห็ดธาตุเฮ้ย ไผสิบ่ยาก
เอาแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้เด้อ มันมีธาตุอยู่ตรงนั้นเนาะ ถ้ามาตะก้มงกๆ อันเงยหน้าขึ้นมาเห็นธาตุทะเลอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้อยู่ในเขตป่าช้าและป่าช้าอยู่ข้างในพุ้น
เล่นปลาเด็กน้อย เด็กน้อยก็บ่ได้ใส่เกิบ
ถ้าใส่ได้เหรอ
ก็สร้างแหละ นางก็ต้องเอาตัวรอดก่อนนะคะ
ย่านมันพวกเดียวกันติเจ้ ขูดเห็ดพี่น้อง สิแกงเห็ดปวกมื้อนี้เนาะ แต่บ่มีก็สั่งเขาไว้ เขาไปปากซองสั่งว่า ถ้ามีเห็ดละโงกแล้วเอามาให้แหน่เด้อ เขาเจ้าว่ากิโลละ 100 กว่าบาทนี่แหละ
มันออกหลายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาถือ
ช้อนเห็ดปวก
โอ้ย บ้านเฮาก็ยามมันออกหลายๆ เจ้ โลละ 100 ยังบ่มีผู้ซื้อเนาะ
แม่น เห็ดปวก เห็ดละโงก
เพราะว่าจักสิซื้อเฮ็ดหยัง เจ้าของก็หากินได้อยู่ อยากก็ไปหาเอง บ้านเฮานอกจากเมื่อก่อนนะแม่นอยู่ ส่งข้ามขายไปทางประเทศไทย แต่ซุมื้อนี้โควิดก็ส่งข้ามบ่ได้แล้ว
แกงเห็ดปวกช่วงเที่ยงพี่น้อง ผู้ใดยังบ่ได้กินเด้อ เบิ่งนางกินก็แล้วกันนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของปีนี้เนาะที่สิได้กินเห็ดปวก
ครั้งแรกของบุญปากของนาง มื้อนี้นางมีบุญปากเจ้าค่ะ
หลายคนหลายคนมีเงิน แต่ว่าซื้อกินบ่ได้ หาหม่องกินบ่ได้
มีเงินก็บ่มีหม่องซื้อ
บ่มีหม่องซื้อ โดยเฉพาะอยู่เมืองนอกเมืองนา มาเด้อ กินแกงเห็ดปวก
มีกะคือเพิ่นเขาเจ้าอะ เขาเจ้าแพ็ค
เห็ดปวกดองเขาเจ้าว่า มันมีแต่เห็ดปวกกระป๋อง แต่มันก็บ่แซ่บคือสดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ต้มใหม่ๆสดๆนี่ แกงใหม่ๆมันก็สิหอมสิหวาน
แม่น สิหอมสิหวาน
ถ้าที่สำเร็จรูปมันจืดแล้ว เป็นตาสะออนสะออนดอกใหญ่พวก แต่ไข่มดแดงหมดไปฤดูกาล บาดนี้เห็ดออกมาแทน
มาจ้ะ ตามฤดูกาล อาหารตามฤดูกาล
อาหารบ้านเฮาก็สิได้กินตามฤดูไปเรื่อยๆ พี่น้อง แพงบ่ กิโลละ 200 ส่วนใหญ่เขาเจ้าบอกว่าถูก <laughs> สำหรับบ้านเฮาน่ะแพงเนาะ
แพง
กิโลละ 200
บ่กล้าซื้อกิน แต่ทุเรียนนางกล้าล่ะคะ
เพราะว่าของโปรดของนาง <laughs> กิโลละเป็นแสนๆ พุ้น
นางซื้อกินค่ะ
พี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็ฟ้าฮ้องหึมๆ อยู่ บ่ฮู้ว่าฝนสิตกบ่เนาะ บ้านเฮาก็ถือว่าแห้งแล้งหลาย
พี่น้อง มันเอามาหลายมื้อบาดมันสิตก มันสิตกน้ำๆ เด้อบาดที่เนี่ย
ตกแฮง
แม่น เจ๊พอลล่ากำลังเดินทางมาจ้า มายังฮู้บ่จ้า พี่น้องอยากรู้ไหมคะว่ามาอะไร
เอา มีคนมาส่งนางติเจ้
แม่น นางก็สิจ้างรถแท้
พี่น้อง
ไม่นานเกินรอน้องอาจจะออกรถใหญ่ก็ได้นะคะ
พี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามเจ๊พอลล่า เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเห็ดมาส่งมื้อนี้เนาะ มารอลุ้นนำกัน ว่าเพิ่นสิได้เห็ดหยัง เห็ดปวกเฒ่าหรือว่าเห็ดอิหยัง บ้านเพิ่นน่ะเห็ดหลาย ออกหลายอย่างนะเจ๊ เห็ดปวก เห็ดก่อ เห็ดสารพัด บ้านเพิ่นน่ะ
นางก็อยากกินเห็ดสารพัดพี่น้อง แกงเห็ดเผิ่งเห็ดหยังไปนะแซ่บกว่านะวะ
แล้วแต่คนมัก เห็ดเผาะก็ออกก็ได้ เขาเจ้าขายอยู่ อันในตลาดนะ
เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะนั่นก็หลายๆ แต่เห็ดเผาะบ่ค่อยมีรสชาติดอก
ล้างล้างเผาล้าง จะได้กินเร็ว
ๆ สังเกตพี่น้อง มีแต่ขาใหญ่ๆ บ่แม่นขาคนเด้ ขาเห็ด ดอกเป็นตาสะออน ดอกแฝดก็มี นี่นี่นี่ดอกแฝด
อยู่หั่นก็มี นี่
เป็นตาสะออนเนาะ
พี่น้องเขาเก็บหมู่เดียวว่าจ้านี่นะ
เออ
ดอกคือกันเบิดเลย
ซ้ำกันเบิด
แม่น
ขนาดบ่ทันได้แกงยังหอมเนาะเจ๊
หอมพี่น้อง
เอาเวลาเฮาไปหาเห็นบ่ เข้าป่าปุ๊บมันหอมกลิ่นเห็ดปวกตามหา
ได้กลิ่นมันแล้วก็สิตามหาแล้วก็พ้อ เพราะว่านางดังดี
เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิได้กินแกงเห็ดปวกพี่น้อง
เดี๋ยวสิได้กินแกงเห็ดปวกไปพร้อมๆ กันนะจ๊ะ ทางใกล้แล้วก็ทางไกล
พี่น้อง พดเรียบร้อยแล้ว นางก็สิได้เวลาแกงพี่น้อง
แกงเป็นดอกๆ โอ้ พี่น้อง ล้างกะมันดอกแข็งนะพี่น้อง มันบ่มุ่นเด้
บ่มุ่น มีแต่ดอกไอ้จุ่มนี่ จ้า บ่ผ่าเลยติเจ้ ดอกฮาวโปมือโปมือนี่
กินเป็นดอกกัดตุบกัดตุบ
มาเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ
จ้า
บ่มีว่ามันดอกใหญ่โพดควรสิผ่าเนาะ
อันก็สิได้กินพี่น้องเอ้ย บุญปาก จักหน่อยฮะก็เบื่อเลยนะ เห็นก็บ่อยาก
สองเทื่อ
แกงเทื่อสองเทื่อเท่านั้นล่ะ
เอาลงหม้อมีแต่ดอกย้ายใหญ่ เดี๋ยวสิแกงใส่ผักติ้วอ่อนแล้วก็ผักอีตู่เนาะ หอมๆ
แม่น
ปลาทอ
ซ้ำสิกิน
พอดีแซ่บ
ตัวพี่น้อง
ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วก็ตามด้วยผงนัวพี่น้อง แม่น กะสิป่งแล้วแค่นี้เนาะ ตามด้วยผักอีตู่ตบท้าย ผักอีตู่หอมๆ คนๆ แล้วก็ป่งโลดเจ้
เนาะ หอมๆ มามามา เตรียมไม้เตรียมมือ
โอ้ย ผ้ากะฮ้องพี่น้อง เฮิ่มเฮิ่มอยู่
จะเอ แกงเห็ดปวกสด ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง
ยั่วๆ พี่น้อง แกงเห็ดปวก
แซ่บหวานด้วย
มาเด้อ มาเด้อ กินอยู่เถียงไฮ่เถียงนา โอ้ เป็นตาสะออนนะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ จุ่มๆ ปั๊บๆ มาพี่น้อง มากินนำกัน
มาสิ
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวกับแกงเห็ดปวกนำกัน
ลงมือเด็ก
แซ่บๆ เอาบ่วงขึ้นมาหน่อยแท้
ดูกัน
มาพี่น้อง ไว้ขออนุญาตหยิบ
นี่มาหาเขา
แกงเห็ดปวก หวาน
หวาน ว้าว
เอาสัว บ่ได้ไปหาเห็ดปวกก็ได้กินเห็ดปวก เวลายามเห็ดออกก็บ่ได้ไปหาไกลเลยพี่น้อง ป่าแถวข้างๆ นานี่แหละเนาะ
ป่าขุดแม่ขนุนน่ะ
มันบ่ได้อึดป่านะ มันก็เลยมี
เจ้าที่สูงปลาเบิด เบิดไปถึงหนึ่ง บ่เสีย
อย่ากิน น้ำตาล เว้า
บ่เสียเลย
เอ้ย ดอกใหญ่
แกงเห็ดคนโหลนพี่น้อง
ไม่กินดอกน้อย
สังเกตเบิ่ง บ่ปามันบ่วง สดแล้วก็เหน็บใส่ขี้แห่ไว้
เข้ากับบ่ปะ มือหนึ่งเลือดมือหนึ่งบ่เข้า นี่ตัวนี้น้อย
ฮ้อน
กินฮ้อนๆ แซ่บๆ ไปตักเอาไข่ดอกเป็นไงนี่
ลวกปากลวกโควิดลงหอดใส่กึก
เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก หวานหวาน
แล้วเขาเจ้าว่าจะอ้างหลายอย่างเลยนี่ ยังมันออกหลายๆ พี่น้อง แต่บ่ค่าโควิดคือส่งไปให้กินอยู่
น้ำมันออกหลายเนี่ย เก็บเป็นหาบ
เอาแต่ดอกจุ่มมัน ดอกบานก็เลือกเอา น้ำไม่ได้หลาย เฮ้ย โง่กับดอกบานเปล่า อาจจะใกล้กับจุ่ม
ลาละพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะ ฝนก็สิตกฟ้าฝน ไปแล้ว สบายดี
สบายดี